สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้เฮากะมาอยู่ที่ลานพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาคือเก่าเนาะค่ะ อยู่ที่บ้านพงพดตำบลหนองห้างอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เฮากะสิมาจุดธูปขอโชคขอลาภเนาะตำลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เฮากะเฮ็ดเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเด้อพี่น้องเด้อ
คนละไลค์
แม่นก่อนสิเข้าชมคลิปก็ขอคนละไลค์คนละแชร์นะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นสะพานบุญให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เพิ่นเข้ามาเห็นเนาะค่ะเดี๋ยวเราไปจุดธูปขอโชคขอลาภปู่ย่าในกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ จิตอธิษฐานขอพรปู่ย่าไปด้วยกันนะคะพี่น้องคะสาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายะวาจาจิตังอหังวันทานาคาธิปดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิทุติยัมปิกายะวาจาจิตังอหังวันทามนาคาธิปดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิตาติยัมปีกายะวาจาจิตังอหังวันทามนาคาธิปดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ สาธุสาธุสาธุมุนีลูกมาขออนุญาตแม่แก้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาวันนี้ลูกมาขอโชคขอลาภกับปู่กับย่าเพื่อให้โชคเพื่อจะให้ปู่กับย่าเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงเศรษฐีก็มื้อนี้ลูกสิมาจุดธูปลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดลูกขอบุญบารมีปู่ย่าช่วยดลบันดาลให้ เอฟ ซี เพิ่นเฮงๆปังๆถูกหวยลาวสามตัวตรงๆบรรยากาศนะคะเด้อสาธุ ลมดีว่ะสาธุ สาธุ สาธุ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทาง แม่นางธรณีแม่แก้วพ่อแก้วพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา ขอให้เลขอยู่ในมือของลูกมีแตกสามตัวตรงๆลาวพัฒนาประจำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้แตกสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็นเขามาเห็นคลิปนี้ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภขอบุญบารมีปู่ย่าได้ดลบันดาลให้กับลูกหลานให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านเพิ่นได้มีเงินมีทองไปสร้างน้ำทำบุญสร้างบุญบารมีต่อไปมื้อนี้ลูกก็บ่ได้มารบกวนปู่ย่าลูกมาขอโชคขอลาภกับปู่กับย่าขอให้ปู่กับย่าดลบันดาลเลขธูปอยู่ในมือของลูกนี่แตกสามตัวตรงๆลาวพัฒนาเด้อปู่เด้อรอบสองทุ่มครึ่งสาธุวันที่สิบเจ็ดเด้อปู่เด้อ
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ลุ้นตัวแรกนะพี่น้องปิดอยู่บ่
ปิด
เลขหยังเนาะคือใหญ่เบิ่งเกิงแท้ <laughs>
เลขหนึ่งแล้วนั่น
ชัดเจนเด้อปู่เด้อสาม
หืม
เลขสาม
แม่นบ่
แม่นนั่นเลขสามตัวนั้นมีหางนำนั่นแม่นบ่แม่นเลขหยังบ่แม่นบ่ เลขสามดินั่น
แม่นบ่
แม่เลขสาม แม่นบ่เลขสาม
แม่นเว้ย
อืม ตัวเลขเลขสามเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่สองมาด้วยกันเนาะค่ะ มื้อนี้เราก็ มา ขอโชคขอลาภ ในบรรยากาศที่ ร่มรื่นเนาะ
แม่น
มื้อนี้
พอวันที่สิบเจ็ด
แม่นอากาศบ่ค่อยร้อนปานใดยามค่ำๆ พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อคนละไลค์คนละแชร์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ให้กับช่องเพิ่น มีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ ไปหาตัวเลขเด็ดๆมาให้พี่น้องได้รับชม และที่สำคัญก็ต้องฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ถ้าบ่มีพี่น้องก็บ่มี ช่องในมื้อนี้เนาะค่ะ ไปกดไลค์กดแชร์ก็ให้ถูกสามตัวตรงเด้อ
ตัวที่สองตัวใดน้อลุ้นลุ้นลุ้น
อืม พิมพ์คำว่าสาธุสาธุใต้
คอมเมนต์เนาะ
คอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเปิดโชคเปิดลาภเนาะเพื่อจะรับสามตัวตรงๆเนาะพี่น้อง รอลุ้นตัวที่สองแล้วค่ะ
สามห้าบ่
สามหยังบุน่ะ สามเจ็ด สามหยังบุ
หือ สามห้า
แม่นบ่ ขอบุญบารมีปู่ย่าเด้อ เปิดโชคเปิดลาภได้ ให้ลูกหลานพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองออกพรรษาแล้ว ให้ปู่นำไปปกปักรักษา ทุกๆท่าน ที่เพิ่นศรัทธาในบารมีปู่ย่าเนาะ
แม่น
พ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านทุ่งกดของเฮานะครับ ได้ มาร่วมกันนะครับ บริจาคกับงานบุญกฐินนะครับ ในมือ
สามอีกแล้วเนาะ
วันที่สิบห้านี้
จ้ะมันสิเป็นสามอีกแล้วบ่
หือ โอ้
สิจอง
นะครับ
สิเบิ่นตั้งสามมื้อเลยบ่
อืม
ท่านใดนะครับ ท่านไหนสิมาร่วม หรือว่านะครับ พี่น้องเฮาอยู่ใกล้กับทาง ผู้นำคนใดนะครับก็ให้ร่วมบริจาคกับเพิ่นก็ได้นะครับหากพ่อแม่พี่น้องของเฮาบ่สะดวกนะครับในช่วงนี้นะครับก็ให้พ่อแม่พี่น้องของเฮานะครับได้บริจาคกับผู้นำบ่ว่าจะเป็นผู้ซอยหรือทางสอบตจังซี่นะครับให้พี่น้องเฮาได้ร่วมบริจาคกับเพิ่นก็ได้นะครับพ่อแม่พี่น้องของเฮาบ่สะดวกเดินทางขึ้นมานะครับกองทุนหมู่บ้านในช่วงนี้นะครับก็ต้องรอรับปัจจัย
ตัวที่สองก็น่าสิเป็นสามแล้วค่ะพี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านทุกคนของเฮาอยู่
สามอีกแล้วเนาะพี่น้อง เบิ่นอีกแล้วเนาะ
นะครับก็ซึ่งมีพี่น้องเฮานะครับอยู่ทางบ่ว่าสิอยู่ทางกรุงเทพ
น่าสิเป็นสามแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
หรืออยู่ทางบ้านเฮานะครับตอนนี้นะครับก็
สามอีกทีนั้น
ได้
สามอีกแล้ว
เออ
ท่านนะครับอยู่ทางกรุงเทพก็ได้โอนเงินมาให้นะครับ
เด็กยังได้จัง
ซอย
มีแต่เบิ่นแท้
ร่วม
มีแต่เบิ่น
งานบุญกฐิน
แต่สามอีก
สามัคคี
ห้าอีกก็
ของพี่น้อง
จังอยู่นี่
เนาะ
สังเม็กนะครับ
ปู่บ่ให้ลงทุนหลาย
แม่นเนาะเราบ่ให้ลงทุนหลาย
แม่น
ชาวบ้าน
ปู่ให้ลงทุนน้อยแต่ได้หลาย
เอาพี่น้องลุ้นไปด้วยกันเด้อ
นะครับเป็นจำนวนเงินห้าร้อยบาทคุณคำแก้วการจรัสนะครับจะเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาท
ตัวที่สามไปด้วยกัน
สามสามนะคะพี่น้องมันแม่นสิสามสามหายแล้วบ่
คุณแตงนวลสลูนนะครับก็ร่วมเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาท
อาจจะเป็นไปได้
นะครับ
อืม
สำหรับพี่น้องเฮานะครับท่านใดสิมาร่วมทำบุญนะครับสมทบกับงานบุญกฐินนะครับของพี่น้องชาวตำบลสังเม็กนะครับ
อันนี้ลูกมาขอวันที่
ขอเรียนเชิญได้
สิบเจ็ดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อปู่เด้อรอบสองทุ่มครึ่งลาวพัฒนาข้ามโขงได้
ปัจจัยนะครับ
วันที่สิบเจ็ดตุลาเด้อปู่เด้อวันศุกร์เนาะค่ะ
เอาไปร่วมกันนะครับสมทบทอดกฐินนะครับสามัคคีของพี่น้องชาวบ้านสังเม็ก
เดี๋ยวเรารอลุ้นตัวที่สามมาแล้วกันเนาะค่ะ
นะครับพอดีนะครับได้รับหนังสือนะครับจากทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหานนะครับในเรื่องขอความอนุเคราะห์
สามสามห้า
ประชาสัมพันธ์
แม่นบ่ล่ะ
รับสมัครนักศึกษามหาวิทยาลัยพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุตำบลหนองห่างนะครับ
บอกนะเดาเอา
สามสามห้า
นะครับด้วย
สามสามอะไร
องค์การบริหารส่วนตำบลหนองห่าง
ลุ้นๆนะพี่น้องเนาะ
ได้จัดทำ
ลุ้นเป็นกันเนาะค่ะ
งบประมาณประจำปี
สามตัวแตกเด้อปูเด้อ
งบประมาณนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้จัดตั้งมหาวิทยาลัยนะครับพัฒนาคุณภาพชีวิต ผู้สูงอายุ ตำบลหนองห่างนะครับขึ้น เพื่อวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อส่งเสริมกิจกรรม กลุ่มของผู้สูงอายุ ในการทำกิจกรรมร่วมกันนะครับเพื่อให้ผู้สูงอายุได้ รับความรู้ อย่างต่อเนื่องนะครับในการดูแลสุขภาพ กายและจิตใจนะครับเพื่อส่งเสริมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ
หาอีหลีเด่น
ผู้สูงอายุ
หาอีหลี
เพื่อส่งเสริมกิจกรรม
คิดว่า
บ่แม่นสามอยู่แล้วบ่แม่นสิตองสามบ่
ประเพณีและวัฒนธรรม และเพื่อ ส่งเสริมอาชีพ เพิ่มรายได้ให้ผู้สูงอายุนั่นนะครับ ในการนี้นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองห่างนะครับร่วมกับมหาวิทยาลัย พัฒนาคุณภาพชีวิต ผู้สูงอายุ ตำบลหนองห่างนะครับได้
หา
รับสมัคร
บ่แม่นห้า
แม่นบ่
อืมเจ็ดให้อิหยังนี่ล่ะ
ผู้สูงอายุ
นี่สิเป็นสามอีกบ่
ตำบลหนองห่าง
อาจมีส่วน
เพื่อเข้าเรียน
อืม
บ่แม่นดอก อาจบ่แน่เด้อนี่ นี่สิเป็นจั่งซี้ดอกเด้อ
บ่แน่เด้อนี่ อาจสิตองสามก็ได้ หรือเจ็ด รุ่นตัวที่สามมันกันเนาะพี่น้อง
พศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับ จึงขอความอนุเคราะห์ ยังทันนะครับ ได้ประชาสัมพันธ์การ
เจ็ด เจ็ดที่นี่
เจ็ด
ตามสายให้กับผู้สูงอายุ
สามสามเจ็ดอืมเลขสวยเนาะ
อืมสามสามเจ็ดสามหนึ่ง
อืม
ใส่สามหนึ่งไว้นำเด้อ
ส่วน
อืม
รายละเอียดนะครับจาก
อ้าวชัดเจนนะ
แยก
อืมอย่าพึ่งเพื่อนเป็นเลขสาม
มาพร้อมนี้นะครับ นะครับการ สำหรับพี่น้องเฮานะครับ ท่าน ใดนะครับที่ มีความประสงค์นะครับ ที่สมัคร เอาเป็นนักเรียนมหาวิทยาลัยคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุนะครับตำบลหนองห่าง ในรุ่นที่แปดนะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองห่างนะครับจะ
เจ็ดนะ
ให้ท่านนะครับ มารับนะครับเอาใบสมัครได้นะครับอยู่ที่กับผมนะครับก็ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองค้างนะครับได้ถ่ายเอกสารนะครับแนบเข้ามานะครับเพื่อที่จะได้สมัคร เป็นนักเรียนนะครับ สูงอายุนะครับอายุ แปดนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ซึ่งที่มีความสนใจนะครับก็ได้มาเอาใบสมัครได้นะครับ นะครับก็สำหรับช่วงนี้นะครับก็ซึ่งทางผู้นำนะครับก็ได้นั่งนะครับรอพี่รอน้องนะครับเพื่อจะได้
เจ็บบ่
เช็ดละ
ไปร่วมกันนะครับทอดกฐินสามัคคีนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้อง
เอาลงในมือมัน ใส่เกียร์ตัวใด
ซึ่ง บ้านเฮามีงานเพิ่นก็มานะครับก็ซึ่งในเมื่อเพิ่นมีงานนะครับเพิ่นก็มีหนังสือมีซองมาฮอดมาถึงนะครับเฮาก็ต้องไปร่วมเพิ่นนะครับก็ต้องไปซอยเพิ่นนะครับในเมื่องานทุกอย่างนะครับเฮามีหยังเฮามีหนังสือไปฮอดเพิ่นหรือเพิ่นได้ข่าวนะครับเพิ่นก็มาซอยเฮานะครับซอยบ้านเฮาบ้านเฮาก็
สามสามเจ็ด
บ่แรงน้ำใจนะครับเฮาก็ต้องไปซอยเพิ่นนะครับในช่วงที่เพิ่นมีงานนะครับเฮาก็
ได้ลงทุนหลายเนาะ
อืม
ไปร่วมกันนะครับ
อ่าในชัดเจนแล้วล่ะ
บ่ต้องลงทุนหลาย
นะครับขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้อง
สามสามเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ชาวบ้าน
ชัดเจนเนาะค่ะ
ของเฮานะครับได้ร่วมด้วย
ค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปตัวเลขเนาะคะที่เราจุดธูปขอโชคขอลาภปู่ย่าได้เนาะค่ะพี่น้องคะเลขธูปที่เราจุดออกมาได้ก็คือสามสามเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องคะอย่าลืมเด้อพี่น้องเจ็ดกับหนึ่งก็ตัวเดียวกันเนาะอาจจะเป็นสามสามหนึ่งก็ได้เนาะพี่น้องตัดออกมาก็จะเป็นสามสามสามเจ็ดหรือสามหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องคะพี่น้องแคปเด้อค่ะเด้อแคปความเฮงความปังเนาะค่ะเนาะลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อสิบเจ็ดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะใครเห็น
วัน วันที่เนี่ย
ค่ะ ทางนี้แสงทองก็ขอบุญบารมีพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาเนาะค่ะดลบันดาลให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ขอให้ดวงดีดวงเฮงดวงเปิดถึงหวยลาวพัฒนาปันธกันเนาะพี่น้องเนาะสามตัวตรงๆวันที่สิบเจ็ดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮงๆปังๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ